กลับมาดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ เกี่ยวกับการอุ่นเครื่องในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนแล้วนะฮะวันที่สิบเอ็ด
ครับ
ตุลาคมเราได้ฮ่องกงเนี่ยเราจะไปเยือนเขานะครับ
อ่า
แต่ว่าวันที่ สิบสี่ ตุลาคมยังไม่ทราบว่าเป็นใครครับ
ครับผมแต่ล่าสุดก็เป็นทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับก็ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยได้ทีมที่จะมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของรายวัฒน์ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
ซึ่งจะเล่นในบ้าน
ใช่ใช่
ที่ประเทศไทยนะครับแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยว่าเป็นทีมมาจากทวีปไหน
ครับ
แล้วก็เป็นทีมชาติไหนนะครับก็เดี๋ยวจะมีการเปิดเผยกันในเร็ววันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนใช่ไหมแล้วก็ต่อเนื่องไปเอเชียนคัพในช่วงต้นปี
ใช่ อ่า ใช่ฮะ ครับ
สองพันสิบเก้า เดือนมกราคม ก็ลุ้นกันคุณจ๊ากอยากได้ใครมาอุ่นเครื่องไหมเป็นพิเศษ
ครับ ผมอยากได้ตัวแทนจากพวกตะวันออกกลาง
ครับผม
คือให้มองข้าม เอ เอฟ เอฟ ไปเลยนะฮะ
อ่า
มองข้ามจนถึงอ่าเอเชียนคัพไปเลยดีกว่า
เอเชียนคัพ
น่าจะดีกว่าครับ
ครับผมส่วนตัวนี้อยากได้เป็นตะวันออกกลางนะ
อ่า
ก็รอลุ้นกันผมว่าน่าสนใจเดี๋ยวจะมีการประกาศกันในเร็ววันนี้แหละ
ครับ ใช่ฮะ
ก็ ถูกใจไม่ถูกใจแฟนบอลก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันอีกทีครับ